เปลี่ยนคันครับ คันนี้แรงกว่า <laughs> เอ็ม แปดแปดศูนย์แปด ครับ เทอร์โบจากโรงงานครับ โอ้ โรตารี่ใหม่แกะกล่องครับ เจ็ดหมื่นกว่าบาทนะตัวนี้สองเมตร ประมาณสองเมตรยี่สิบเจ็ดครับ จากค่าย น่าจะของฟาร์มเทคนะสีแบบนี้นะครับ โอ้คันนี้แรงกว่าเดิมเยอะครับท่านผู้ชม เอา เสริมพายห้าใบครับจากอู่โคกรถไถทองคำ เอ็ม เจ็ดห้า ใบรอ standby ครับไม่แรง <laughs> คันนี้มันกว่าครับ ไหน มาเลย โอ้แต่คันนี้แรงกว่าเจ็ดห้าเยอะนะท่านผู้ชม นี่นะ โอ้โห โอ้คนละเรื่องกันกันเลยนะท่านผู้ชม เอ็ม เจ็ดห้า ดูดิเสียงเครื่องแบบไม่มีอืดเลยอะ มา โอ้โหปั้นโคก ไม่มีน้ำครับท่านผู้ชม น้ำไม่มีอ่ะ น้ำไม่มีก็ตายครับ รถแท็กรถอะไรมาก็ไม่รอด อือหือ โอ้โห โอ้โห โอ้แต่ดินหลุดดีนะแต่นะ <laughs> แหมเจอดินเหนียวด้วยนะครับ อ่าหันหัวเรือครับ ใบพายนั้นดึงขึ้นสุดเลยนะครับสุดมิดด้ามแล้วครับสุดกว่านี้ไม่ได้แล้ว สุดกว่านี้คือต้องถอดออกอย่างเดียวนะครับ ไอ้ โอ้สบายสบายเลยอ่ะดูดิ กำลังเครื่องไม่มีตกจริงๆนะครับ เอ็ม แปดแปดศูนย์แปด แหม แหม โอ้โหครึ่งคันครับท่านผู้ชม เอ้ย เอ้ยมาต้องอย่างนี้สิพนม <laughs> ถึงขนาดต้องโลบอะอยู่ไม่ได้ครับ